เอาละครับคุณริต้าก็ได้ทราบภารกิจสุดท้ายของคุณริต้าแล้วนั่นก็คือการทำนา
ใช่
เดี๋ยวเราไปชมกันต่อครับว่าการทำนากับคุณริต้าจะไปด้วยกันได้ไหมเชิญชมกันเลยครับ
อันนี้ตลกมาก
เป็นไงครับป้า
บ้านสวยมากเลยนะคะ
You can see that?
Very nice house.
Oh, thank you.
ก็เป็นแบบ มีแบบลวดลายด้วยนะคะ
นึกว่าแต่หลังเล็กๆนะบ้านชาวเขาส่วนมากหลังเล็กๆอันนี้ดูหลังใหญ่
ครัวเขาค่ะ
บันได
ห้องเก็บของค่ะ
บันไดเท่ดี
เท่นะ
สวยดี
Thank you, very cute.
Yeah, you welcome.
Very nice.
This one is by handmade. But before in me, baby from 10 years, I learned from my mom.
อ๋อ เขาบอกว่าเรียนมาจากแม่เขา10 ปีแล้ว เรียนวิธีการปักถักเย็บนะคะ Thank you.
Yeah, I like very much for you. I like to give you try.
Come on, come on. ยาวแดง ก็รู้สึกว่า ทะมัดทะแมงดีนะคะ
ชุดนี้เหมาะมากครับกับงานแรกของริต้า
เหรอคะ งานอะไรคะ
เราจะให้ริต้าไปช่วยเขาขายของที่ระลึก
โห ขายของที่แบบเราลงมาแล้วเจอเขาที่เขามาตื้อป่ะไม่เคยขายของมาก่อนเลยแต่ว่า คืออันนี้มันเป็นอาชีพที่แบบที่ได้เห็นนะคะมันไม่ใช่ขายของอยู่ในร้านก็คือเราต้องเข้าไป เขาเรียกว่าอะไรเข้าไปตื้ออะค่ะต้องเข้าไปตื้อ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 เห็นเมื่อกี้ที่เขาตามเนี่ยเขาก็ตื้อเป็นชั่วโมงเลยนะคะ มันก็ขายยากนิดนึงอะแต่ว่าไม่เป็นไรเพื่อเขานะคะเขาน่ารักมาก เดี๋ยวเราจะ I will make a lot of money for you, okay?
Yeah,
Okay?
okay.
เดี๋ยวเราจะสู้ๆค่ะ
กระบุงข้างหลังคือใส่ของที่ระลึกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ นี่เขาเดินตามกันมาแล้วนี่เขาจะขายปลอกหมอน
มาแล้ว
อ๋อนี่
ถูกจับจองไป
ไป
ถ้ามีคนตามมาแล้ว
แล้ว
อยู่เราไปแทรกระหว่างไม่ได้ค่ะ
Show me, I don't know how to do it.
Ah, voilà, je suis. Bon.
Les Japonais
Oui. Les Japonais.
Oui, voilà.
เขาไปแล้วอ่ะ อันนี้ถูกจับจองไว้แล้วค่ะ What should we do?
ถ้ามีคณะอื่นตามแล้วเราก็ไม่ไปตก
ใช่เราจะไม่ได้ You go first. You want to buy something? Pillow? เราไม่เก่งเว้ย เมื่อกี้คุยกับเขานะคะรู้สึกแบบมันต้องตื้อลูกค้ามากๆแล้วก็ตามเขาไปจนถึงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนนักท่องเที่ยวเห็นใจแล้วถึงจะขายได้เพราะว่าแบบ เขาบอกว่าส่วนมากก็จะเป็นอย่างนั้นนะคะ เนี่ยเขาจะเดินตื้อมาเรื่อยๆอยู่แล้วว่าจะขายได้แต่ละชิ้น เขาบอกว่าริต้าต้องไปตั้งต้นที่รถแล้วก็เดินตื้อมาเรื่อยๆแบบนี้อันนี้เขาพูดจริงๆนะคะ รถมาแล้วเย้ เร็วเราต้องไปขาย
โอ้โห จะเข้าถึงไหมนะ
นี่เราลงมาแค่คนเดียว
คนเดียว
มันคันก็เลย
You buy here, no, buy now, buy now.
ดูเดือนแล้วกันไหมคะ
Hello. How are you? What's your name?
โอ้โหได้จุดเขาเลย อ่ะ
Where are you from?
โอ้เรียนรู้เร็ว
แต่หน้าก็ไม่เหมือน เขาลงมาแค่สองคนนะ เขาจะชอบถามชื่อเป็น10 คนนะคะ
What is your name? Lite.
เนี่ยตอนนี้เขาลงมาแต่เราต้องตามเขาไปเรื่อยๆแล้วเราอาจจะมีสิทธิ์ ที่เขาจะซื้อของจากเรา ซึ่งดูสิคะมีคนขาย10 คนนะคะที่ยืนอยู่ตรงนี้ I think we should wait for another car. ริต้าบอกว่าเดี๋ยวลองรอเผื่อว่าจะมีนักท่องเที่ยวที่มาในกลุ่มใหญ่ๆเป็นรถบัสนะคะแต่เขาบอกบางทีก็อาจจะมีบางทีก็อาจจะไม่มีแต่ว่าเขาก็จะรอ ลองดูแล้วกันนะคะว่าจะมีหรือเปล่าเพราะว่ามันแค่2 คนแล้วคนลุมเขาเนี่ย10 กว่าคนแล้วตอนนี้ค่ะก็ รอดีกว่านะคะ ต้องรอเขาจะทำผลิตภัณฑ์ต่อไปค่ะ
อ๋อก็ปักไป
ใช่ค่ะ
This we make
I make for the
head for the little children. This one make for the head.
You
มันก็อยู่ก็สี่อย่าง
put like this.
This way.
ติดนิดเดียวก็ไม่ได้เลยนะเนี่ย
Maybe you can see. You can see.
Hello? You buy this?
No.
Hello, how are you?
ซื้อไม่ไหวโอ้ขาย
Where you from? ยากอ่ะ เขาก็เหมือนแบบชวนคุยไปเรื่อยๆค่ะ คุย <laughs> ต้องติด เล็กๆริต้าไม่ ใหญ่ๆริต้าทำ ใช่มันทำให้เราเข้าใจเลยนะคะว่า มันยากจริงๆเราเข้าใจเลยค่ะตอนแรกเราก็ไม่เข้าใจนะคะยอมรับว่าทำไมมันถึงแพงของแค่นี้เองจริงๆแล้วแบบ เราเข้าใจเลยมันยากมากๆนี่นั่งใกล้ๆเขา เห็นเขาทำเนี่ยค่ะมัน ละเอียดมากเลยนะคะนั่งมาตั้งนานแล้วนะคะทำมาตั้งนานแล้วนะคะเขายังทำไม่หยุดเลย ก็ไม่ได้คืบหน้าไปไหนไม่ได้เสร็จไปไหนเลยมันแค่ เพิ่มมาแค่อันเดียวล็อกเดียวนี่เชื่อแล้วที่เขาบอกว่าชุดนี้ใช้เวลาปีหนึ่งก็เชื่อเลยเพราะว่า มันกว่าจะเย็บออกมาได้รายละเอียดมันยากจริงๆว่าเขาจะต้องลงสีดำลงสีเหลืองลงสีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เชื่อเลยว่าทำไมมันถึงใช้เวลาเป็นปี เข้าใจแล้ว
Yeah.